มาอัดคลิปกันเหมือนเดิม แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาดูเหมือนเดิม ดอกฟ้า login ดอกฟ้าปุ๊บดอกฟ้าก็ค้างอยู่หน้าล็อบ <laughs> ตายแล้ว login วันที่27วันเกิดน้องเฟนของเรา ได้
ผมไม่มีใครสนใจแม่เลยเหรอ
แต่ได้ รอมาอ่านตรงนี้อยู่เนี่ยรอมาอ่านตรงเนี่ยจดหมายเนี่ยไม่อ่าน นี่มันเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น ฆ่าคน กีตาร์ต้องเล่นมาคืนปะงั้นสุนทรี มันเงียบดี วันนี้แบบนี้ลื่น ไอ้เสือปรับเสียงแป๊บ แม่งเสียงเท่าหางอึ่ง โอ้ยจุใจ มีความมืดจะโอ้ยกระตุกแล้วครับเริ่มไม่เป็นความสุขแล้ว อีสบายแล้ว ตุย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 นี่ยืนนิ่งยิงตาย เกิดตรงนี้นะ โอ้ยตุกโอ้โหจังหวะกระตุกเมื่อกี้นึกว่าหัวแตกตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีบุญจริงทำไม่ได้เนี่ย หัวแดน เฮ้ยช็อตตุก ขอโทษเราทำไม่ได้แต่นอนนั้นตาย โอ้ยตุก โอ้ยแม่งค้าง เปิดไม่ทัน โอ้โหโอ้ โอ้ยโหกระตุกจังหวะ โอ้โหกระตุกอ่ะอยู่ดีก็กระตุก สาบานได้เลยดูในฉากได้แล้วมันกระตุก
อันเก่าเลยใช้กี่แต่กับ
ดูดิ
เจ้า
อุ้ย แม่งกระตุก ย่อมันเปิดหมูมาด้วย ใช่ ไม่ยอมตายหรอก เกียน โอ้ย เพียงระเบิดไปแล้ว มีปืนแล้ววะ หลายข้างยิงครับ อุ้ย ปืนอะไรวะเกรียนจังเลย บุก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 เข้าบุก ไปทางนู้น เฮีย สายย่องเบา อีพี่ตายตุ่ม ไม่โดน อุ้ย โหดครับเก็บปืนหน่อยปืนอะไรวะไม่เคยเล่น ว้ามันมาแล้วมันได้เล่นด้วย โพสรีวิวแม่งไม่ทำอะไรเลย นี่ที่ขวาตูมด้วย เดี๋ยวหมู โอน เท่เท่เท่ โอ้โหเสียงแม่งจุใจมาก ไหน ไหนเจ้าของปืนเหรอ อุ้ยขอโทษ แม่งทีแม่งไม่มาซ้อนเลยสักตัว แล้วไงเกิดมาตายเลยวะยิงมั่วก็เกิดเลย โปรมองปะวะ เนี่ยไอเนี่ยโปรมองหรือเปล่าวะ อุ้ยอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวคุณน็อปช่วยชีวิตพวกเราไว้ ไป อุ้ย มา ไม่ได้เก็บเหรอ ล่างเนี่ย เหมือนจะโผล่มอง ไม่โผล่มองเราอยู่ตรงนั้นซุ่มยิง
User disconnected from your channel.
น้ำรองให้ <laughs> ตายแบบขนาด โอ้ เอ้ยหมูแล้ว โอ้กระสุน ยิงแล้วมันวะ ยิงฆ่า พอ อยู่แม่งไม่ไกลเลยเนี่ย-11 กดไปตั้ง30 นัด แหวะโดดอ้อมหลัง โอ้ยช้าไอ้ดากอน นี่มาเพื่อฆ่ามันโดยเฉพาะอุ้ยตัว ไปนะหนู กลายเป็นฝุ่น โอ้ยโดนรุ่น เกือบโดนยิงหัวแตกแล้วนะดีมันยิงติดนี่ ปืนตกแล้วเรียบร้อยแม่งลงมาเก็บปืนเรา <laughs> รู้ไหมว่าเองมาเก็บปืนข้าเองต้องตาย นิดหน่อย มันมีเจบอมหัวหมูอาบีดี ลูกเดียวเท่านั้นแหละ 1 นาที 27 วิเท่านั้นแหละ กากมากเลยเล่นบอม ถั่ว โอ้ วิเราจะเป็นผู้ชนะแล้ว โดนตาย เฮ้ยชนะ มันจะคูณอยู่เนี่ย
ไอ้ปอห้องไฟ
มันคูณ24ชั่วโมงเลยวะเปล่า ไม่รู้เหมือนกันขอดูหน่อยนะ
ให้มันเดินมาหันเขามาถอดขาย ให้แปลงก่อนมัน10 บาท12 บาทมันมาขาย15อยู่ที่มันอาร์
เป็นเพราะชุดหรือว่าเป็นเพราะอะไรมันไม่ได้เยอะจัง มาวันนี้ก็ login เสร็จแล้ววันที่27นะ อย่าลืมดู